เฮ้ย ทางดีๆเลยสัตว์
เฮ้ยมาไม้โอเค เขาไปทางไหนเรียนครับตัวทางไม่ตลอดเลย
เว้ยแล้วกูมองเขาอยู่ด้วยเสื้อชมพู แล้วเขาแบบพากากเลยนะ ปล่อยอาเลย
ปล่อยไก่ปล่อยไก่ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย เอาเบิร์ดนำแดง เฮ้ยเขาทางจักรยานเขาชี้ไปทางซ้ายว่ะ
โอ้ย อุ้ย
เฮ้ยเขาเข้ามาเขาเข้ามามันต้องต่อทีละคน เอ๊ะไข่ได้ปะ
ตอนนี้นะครับเรามาถึง เฮ้ยกูไปก่อนกูไปก่อน
โอ้ยล้มอีกที
ไปทีละคนไปทีละคนเดี๋ยวตามไป
เราอยู่ในช่วง Navigator นะครับผม อยู่กับรายการ Navigator ในช่วงนี้คือ Adventure เราจะข้ามสะพานนะครับเพื่อไปทางจักรยานตรงนี้ไปไม่ได้ครับทางออกไปครับ
เขามามึงก็ไม่บอกกูว่า
ก็มีรถมา
เว้ยเขามา
ตากล้องหยุดไม่ได้
ตากล้องระวังครับตากล้องระวัง ตอนนี้นะครับมีผู้
ตากล้องร้อนล้ม
เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับ adventure ในครั้งนี้นะครับผม
อะไรครับนี่นะครับ
ได้ข่าวเมื่อกี้ล้มเหรอครับผม
หน่อยครับ
คุณยังเจ็บด้วยแล้ว
ผู้ลินเล่นจริงเจ็บจริงจ้าง500เล่น500,000
ครับไปกันต่อดีกว่า
เฮ้ยแต่กูเห็นตอนมันลงนะเว้ยกูหันไปพอดีอ่ะ
กูเห็นจ่าๆเลย
แต่อยู่ข้างหลังอ่ะจัง
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนมองไม่เห็นทางขึ้นไปก่อน
นี้นะครับจะเป็นเขตที่ว่าเขตทรงเงียบทรงเงียบ
เขาจ้องตั้งแต่เห็นพวกเราปั่นมาแล้วนะเว้ย ตั้งแต่เห็นไอ้จ๊อบนั่งหันหลัง
ไม่เขากำลังลุ้นไงจะตกเมื่อไหร่เนาะ
ห้องน้ำพอ
ตกหน้าห้องน้ำพอดีเลย
ตายอ่ะ
มาไหม
ว่าตัวเองเลย
เอาแล้วครับผมตอนนี้ก็ถึงช่วงทางออกนะครับซึ่งเขตก่อสร้างอาจจะเงียบๆนิดนึงครับ เปลี่ยนเพลงครับไม่ไหวครับ เอาละครับเราจะตัด cutscene ก่อนนะครับ แล้วไปฟังเพลงนี้ก่อนนะครับ
มีแชมป์
ดูรอบๆบรรยากาศดูรอบบรรยากาศนะครับผม กล้องกลับมากล้องกลับมาถ่ายต่อถ่ายต่อ เราไปดูเพลงนี้กันนะครับผม แต่ MV นี่ไม่ใช่ MV ก๊อปไม้นะครับเพลงก๊อปไม้
กลับมาทำอะไรกันเยอะแยะวะ
แต่เพลงนี้นะครับผม In Chest Fire ไปฟังครับ MV นี่เลยครับทั้งหมดนี่แหละ
อะไรวะ จ๊อบกูปวดตูดมากเลยตอนเนี้ย
กูว่าคนดูแล้วเนี่ยมันจะไม่รู้มันจะไม่เห็นหน้าคนเลย อยู่อย่างนี้มานาทีกว่าแล้วเนี่ยเมื่อยมือที่หายเลย
กูหนักปัดไม่ขึ้น